สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน ขอเสียงคนที่ยังบ่ทันได้นอนแหน่ค่ะ สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็ทางต่างประเทศนำนะคะ มื้อนี้ผู้ใดถืกเลขแหน่ค่ะ <laughs> อาบน้ำหัวแต่แล้วพี่น้อง กำลังสินอน ก็เลยมาไลฟ์คุยทักทายกับพี่น้องนะคะว่า ผู้ใดถืกเลขแหน่มื้อนี้ เลขจั่งใดจั่งไปออกจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย สุยตลอด ซื้อ 63 ซื้อ 63 36 ไปออก 73 37 พี่น้อง ซื้อ 46 ออก 645 โอ้ย สุยเทื่อละแต้ม เทื่อละแต้มอยู่นี่ มันสิถืกจักเทื่อติ อยากถามว่าผู้ใดเป็นคนหมุน ผู้ใดเป็นคนหมุนลูกบอลซะเด้ เป็นหยังคือบ่หมุนให้ถืกตัวของเฮาจักเทื่อแหน่ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกมาแต่เช้า มื้อนี้ฝนตกอยู่หมดมื้อเลย อากาศแบบน่านอนมากๆ เลย แล้วก็แบบว่าน่าจิบเบียร์ฉ่ำๆ จั่งซี้แหม <laughs> บรรยากาศน่านอนมากๆ เลย พายุเข้าค่ะพี่น้อง ทางพุ้นเป็นจั่งใดน้อ หนาวไป หนาวแล้วทางนี้ หน้าหนาวแล้ว แต่เป็นหยังมันคือบ่หนาวซั้นเดะ แล้วก็บ่แม่นหน้าฝนพี่น้อง จั่งใดจั่งฝน แต่ก็ว่าแล้วคือว่าแล้วเนาะ ฝนซุมื้อนี้มันตกกันนี่ ปีกายนี่ก็ตกจนว่าฮอดธันวาพุ้นเดะ ยามไปลำนี่ลำบากมากๆ เลยค่ะ เวลาหน้าฝนหมอลำนี่สิลำบากมากๆ เลย เพราะว่าหยังติ ฝน ฟ้า กับน้ำ กับไฟ พี่น้อง อันตรายที่สุดค่ะ กับพายุกับลมนี่ บ่อยากให้เกิดเลย เรื่องจั่งซี้ พายุนี่แฮ่งคัก ตกโลดแต่ว่าอย่าลมนะคะ เนาะ พี่น้องว่าบ่ ลำบาก บัดนี้น้ำท่วม น้ำท่วมมาจั่งซี้ ไฟฟ้าลงกาวเด้บัดนี้ บางคน บางวง เขาเจ้าสายไฟรั่วเนาะ แต่มันก็คือว่าล่ะพี่น้อง เฮาแนวจั่งซี้เฮาก็บ่รู้ล่วงหน้าเนาะ ก็ให้พี่น้องระวังเอาเด้อ กำฝ่ายศิลปินของเฮานะคะ ซุผู้ซุคน ทุกคณะ ก็ดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ก็บรรยากาศเทิงฝนเทิงร้อน บางเทื่อก็แดดบักคักเลยพี่น้อง บางเทื่อก็แดดแบบ ปานว่าอยู่ทะเลทรายพู้นล่ะไป <laughs> แดดคักแดดแน่ แดดจนว่าหน้าดำหน้าแหล่หมด บัดยามฝนก็ฝนคักฝนแน่ ก็บ่มีแนวพอดีจักเทื่อหยังว่า กินข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้อง มื้อนี้ ช่วงนี้ บ่แม่นมื้อนี้ ช่วงนี้ก็หยุดงานหลายค่ะ งานว่างหลาย จักสิไปเฮ็ดอิหยัง จักสิไปเฮ็ดอิหยัง จั่งสิพออยู่พอกิน จั่งสิพอค่ารายจ่าย เมื่อยนำรายจ่ายพี่น้อง บ่แม่นหยังเดะ มันหาผู้เดียว มันหาผู้เดียวบ่ทันจั่งซี้เนาะ ก็ไคอยู่ดอกกิน หาผู้เดียวแต่ว่ากินหลายปาก <laughs> ทั้งข้างหลัง คนอยู่ข้างหลังก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ตัวคนเดียว แบบว่า มีพ่อมีแม่ มีลูกมีเต้า มีลูกมีหลาน ที่ต้องดูแลนะคะ แล้วก็ค่ารายจ่าย ใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ก็แนวเราผู้เดียวเนาะ คือว่าล่ะ มันก็หาบ่ทัน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ อย่าท้อถอยในโชคชะตา ท้อได้แต่ห้ามถอยนะคะ บางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าไปพู้นล่ะ ย้อนหนี้สินหลาย รัดกุมหลาย หาทางออกบ่ได้ก็คิดสั้นก็มีนะคะ แบบ ก็เคยอยู่ แต่ว่าก็คิดว่าซั่วเราสิเกิดได้เนาะ บัดนี้เขาเจ้าว่าตายไปแล้ว ตุยไปแล้ว <laughs> ตุยไปแล้ว สมมุติว่าฆ่าเจ้าของนี่ ตุยไปแล้วอาจจะบ่ได้ผุดบ่ได้เกิดจั่งซี้แหม <laughs> ก็สิไปใช้เวรใช้กรรม ใช้เวรใช้กรรมจนว่าหมดอายุขัย มิฉะนั้นเลิกล้มความคิดเด้อพี่น้องเด้อ เลิกล้มความคิด คนที่ด้อยกว่าเรา เขาเจ้าที่บ่มีแขนบ่มีขา เขาเจ้ายังต่อสู้ เขาเจ้าเคิ่งท่อน เขาเจ้าก็ยังสู้ แล้วเราเป็นหยัง เราครบ 32 ประการ เราเป็นหยังคือสิสู้บ่ได้ ถ้าเมื่อยมาก็ให้คิดถึงคนข้างหลังนะคะ คิดพ้อพ่อ คิดพ้อแม่ คิดพ้อลูก คิดพ้อเต้าไปจั่งซั้น ถ้าเราเป็นหยังเขาเจ้าก็สิคิดมาก ก็สิคิดหลายจั่งซี้นะ เราก็พยายามทำตัวเองให้มีความสุขมากๆ แม้นสิทุกข์ปานใดก็โพสต์คือเก่า <laughs> คำว่าโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ คำว่าโพสต์เนี่ย มันอาจจะ หนึ่ง เราระบายออกมา เพราะว่าเราไม่สามารถพูดให้ใครฟังได้จั่งซี้ก็มีจั่งซี้นะ ก็เลยใช้ระบายตรงที่ว่า ยืมโซเชียลเป็นสื่อกลาง ระบายความในใจ หรือว่าบางคนคือจั่งเก๋นี่ เขาเจ้าว่าอย่าโพสต์ อย่าโพสต์แนวบ่ดีหลาย อย่าโพสต์ทุกข์โพสต์โศกหลายจั่งซี้ บางครั้งเก๋ก็โพสต์ไว้ถ้าเตือนเจ้าของ เวลามันเด้งเตือนความจำจั่งซี้ ปีต่อปี ปีต่อปีจั่งซี้ เราก็จะได้รู้ว่าเราเฮ็ดอิหยัง เราเป็นอิหยังในช่วงวิกฤตนี้ ในยามนี้นะคะ คือยามเก๋ไปลำจั่งซี้ เก๋ก็โพสต์ แล้วมันก็เด้งเตือนความจำ แล้วเราก็สามารถแบบว่า มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ล่ะพี่น้อง ปนกันไปเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็สู้คือเก่าล่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ทักเข้ามานะคะ ที่ทักเข้ามาให้กำลังใจหลายๆ คน บางคนก็สมน้ำหน้าก็มี บางคนคอยถ้าเบิ่ง คอยถ้าสมน้ำหน้าก็มีนะคะ คอยหยันหยอ แบบว่าสิถ้าเบิ่งว่า เวลาเราได้ดีจั่งซี้ อาจจะบ่ยินดี บ่ยินดีนำเรา แล้วก็เว้าทางกระแทกแดกดัน คนประเภทนี้ก็มีค่ะพี่น้อง หลายพร้อม ย้านเราได้ดีก็มี คือจั่งเราโพสต์จั่งซี้ อย่าไปเบิ่งมัน อย่าไปกดมัน มันสิได้ยอดวิว โอ้ย เจ้าก็ไปคิดจั่งซั้นเนาะ ซั้นดอก ให้รู้จักแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้างนะ คนที่คิดในแง่ลบนะคะ ช่วงนี้งานว่างหลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าง ผู้ใดมีงาน เอิ้นเก๋ไปซอยแหน่เด้อ บ่ว่าสิเกี่ยวข้าว กู้มัน ปลูกมัน ตัดอ้อย ปลูกอ้อย เสียหญ้ามัน เสียหญ้าอ้อย เกี่ยวหญ้าให้งัวก็ไป <laughs> รับจ้างล้างถ้วยก็ไป รับจ้างซักผ้าก็ไปเด้อ <laughs> คือสิให้ไปร้องเพลงให้ฟังก็ได้ <laughs> ช่วงนี้ตกงานหลายค่ะพี่น้อง ตกงานหลาย ไปไสก็บ่เป็นเลยช่วงนี้ เมื่อย เมื่อยนำร่างกาย ร่างกายบ่ค่อยเป็นใจปานใด เมื่อยพี่น้อง สู้กับเหล้าเบียร์หลายก็บ่ดี ถ้าเราบ่กินก็บ่ได้เงินเพิ่นคือว่าล่ะ ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจเก๋มาตลอด แล้วก็ติดตามเก๋มาตลอดนะคะ เก๋อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง เก๋อ่านทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องส่งเข้ามานะคะ ให้กำลังใจเก๋แหน่เด้อค่ะพี่น้อง รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มีความสุขมากๆ นะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย